สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ วันนี้ได้สูตรมาใหม่ครับได้สูตรอ่าได้คิดค้นสูตรสาม อ่าตัวบนนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับเราจะเอามาเข้ากับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็เป็นหวัดนะครับก็พูดไม่ค่อย จะชัดเจนเท่าไหร่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สูตรนี้เราก็ได้จับคู่นะครับจับคู่แต่ว่าเลขมันชนกันเนาะ มันชนกันก็ได้ที่หนึ่งกับสามนะครับ เฉลิมชาติให้เด่นที่หนึ่งนะครับ ก็เฉลิมชาติก็ไปคิดค้นสูตรมาใหม่นะครับก็ถือว่าสูตรเดินดีพอควรนะครับ ก็สิบงวดนะครับสิบงวดสิบห้างวดนะครับทั้งหมดสิบห้างวดผิดไปหนึ่งงวดนะครับ ผิดแล้วก็กลับมาเข้าต่อนะครับมาดูงวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับ ไปครับเฉลิมชาติจะพาทำนะครับแล้วก็ลองมาจับประกบคู่กันนะครับเผื่อจะมีโชคกันเนาะเผื่อเพื่อนๆจะ เข้าตาเพื่อนๆมั่ง สูตรบนนะครับ เฉลิมชาติจะใช้ ร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ ร้อยหลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ ได้แก่สามนะครับ บวกครับ สิบ สิบหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งก็ได้สามนะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยหมุนครั้งที่สามนะครับ ก็ได้ที่หกนะครับ บวกกันนะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับ สามบวกสามได้หกนะครับหกบวกหกได้สิบสองนะครับเอาแต่ หลักหน่วยนะครับคือสองนะครับ แล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ บวกห้าคงที่นะครับ เด่นครับ สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเลขคงที่ครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ หรือเรานับไปเลยก็ได้นะครับอีกสองจังหวะนะครับ ได้เจ็ด บวกหนึ่งก็เป็นแปดนะครับบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะครับ สไตล์เฉลิมชาตินะครับก็ง่ายๆนะครับพยายามจะทำให้ คิดค้นสูตรให้ง่ายๆนะครับ ได้แล้วครับเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวบนหรือสองตัวบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอีกสูตรนึงนะครับมาจับคู่กันนะครับ เอาสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้มาจับคู่นะครับ เพราะว่าที่จับให้ครั้งก่อนนั้นก็ เป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเป็นเลขสี่ตัวมาจับคู่กับสามตัวแต่เป็นเลขชนกันนะครับชนกันที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับสามนะครับชนกันที่หนึ่ง สอง สามนะครับ เฉลิมชาติเลยจับตัวเด่นออกมาแยกมาไว้ให้นะครับก็คือเฉลิมชาติ เฉลิมชาติให้เด่นหนึ่งนะครับ รองสามนะครับ ถ้าใครชอบคู่นี้ก็จัดได้นะครับจัดได้นะครับ แต่เฉลิมชาติเหวี่ยงตัวออกตัวเด่นมานะครับเพราะว่าเป็นเลขที่ชนกันนะครับเฉลิมชาติก็เลย ให้เน้นไปที่เลขเด่นนะครับ ก็จะมาจับคู่กับ สูตรใหม่นะครับที่เฉลิมชาติคิดค้นขึ้นมาได้เนาะ ก็เอามาจับคู่กับสูตรนี้นะครับ ลงไปเลยนะครับ เขียนตัวใหญ่หน่อยนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับแล้วก็พิจารณาไปด้วยกันนะครับว่า คู่ไหนชุดไหนนะครับที่จะ น่าจะเป็นตัวเด่นนะครับน่าจะเป็นคู่เด่นนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ สูตรใหม่ของเฉลิมชาตินะครับ ก็คงจะเห็นแล้วเนาะก็กด stop หน้าจอไว้แล้วก็จด จดลงจดลองลองทำนะครับ stop ไว้แล้วก็จดลงกระดาษแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะครับ แล้วจะจับคู่นะครับก็คือ เจ็ดสองก่อนเลยนะครับ เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดสามครับ แปดสองครับ แปดหนึ่งครับ แปดสามครับ เก้าสองนะครับ เก้าหนึ่งครับ เก้าสามครับ เดี๋ยวลงวันที่นะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนเก้านะครับแล้วก็พศหกสิบเจ็ดนะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่เฉลิมชาติให้ให้มองนะครับ ก็เด่นบนนะครับ จริงๆเป็นเด่นบนล่างก็ได้นะครับ เพราะว่างวดนี้รู้สึกว่าข้างล่างก็จะได้หนึ่งมาเนาะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอสรุปนะครับ เฉลิมชาติก็ยังให้เด่นหนึ่งอยู่ดีนะครับ ถ้าหนึ่งไม่มาให้ระวังหกนะครับระวังหกนะครับ กันไว้เนาะติ๊กไว้หน่อยนึง ระวังหกนะครับ ระวังหกครับ เฉลิมชาติก็ให้ตัว หน้ามองไปนะครับก็เป็นที่ เลขหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดเด่นของเฉลิมชาติน่าจะเป็นที่ แปดหนึ่งนะครับ แล้วก็เก้าหนึ่งครับ สองชุดนี้ครับ สองชุดนี้ น่าจะดึงบนล่างได้เลยนะครับน่าจะดึงบนล่างได้นะครับ ชุดนี้ แต่เน้นที่บนนะครับเน้นที่บนนะครับ ครับก็งวดเอ่อคลิปนี้ก็เฉลิมชาติก็พาเอา เอาสูตรมาให้ให้ลองใช้กันนะครับ ลองทำกันนะครับ ว่าเฉลิมชาติทำมาแล้วเนาะเอามาลงไว้แค่สิบงวดนะครับ ผิดไปหนึ่งงวด อ่างวดต่อมาก็เข้ามา ก็เลยเฉลิมชาติก็เลยลองเอามางวดนี้ดูนะครับ ว่าเขาจะเข้าอีกหรือเปล่าก็เอามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็เฉลิมชาติก็มาจับคู่ สูตร ทำสูตรสามตัวมาบนมาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับเป็น เลขบนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจับได้เป็นล่างก็ จับได้นะครับ มาทางใต้น้ำมั่งเนาะ ครับคลิปนี้เฉลิมชาติก็ต้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ